โอ้โหรักที่สุดเลยครับ อือหือครับ
เดี๋ยวป้าเขาทนไม่ไหวเขาก็กลับมาหาหนูเองแหละ
อือหือ
ข้างหนึ่งค่ะ
จะมีลูกสาวครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่เคยมีพี่น้องที่เป็นผู้หญิงเลยนะครับ ที่บ้านมีแต่ผู้ชาย เสียงจ๋าไม่เจอ เสียงจ๋าพี่เลย
นั่นนั่นนั่น ตาทำหน้าแดงๆตื้นตันใหญ่แล้วนั่นจมูกแดงอีกต่างหาก
ทำไมอ่ะ ทำไมหลานสาวตื้นตันนะ
น้ำตาร้องไห้อยู่
มามีอยู่ไหนนะ
ไหนมามี่อยู่ไหนอะน้องน้องเรียกมามี่สิ
มามี ขออยู่มาหรือเปล่า ทำอะไรครับอะไรไงครับ เอาปะปะเอามามา มาทันทีพี่ปอครับ จากกินแตงพี่มุม
อยากกินอะไรนะ
อยากแกงพี่กินดู
โอเคงั้นนะให้ให้พี่ปาเอาแตงโมให้สองชิ้นเนาะเย็นๆชื่นใจเนาะ
ให้เย็นๆ
ไหนดูฟันเหรอฟันมันเป็นยังไงไหนป๊าป๊าดูสิ ไหนป๊าป๊าดูหน่อยป๊า
ขาวขาวจั๊วเลย
ขาวจั๊วเลย ยิง ไหนป๊าป๊า
ขาวจั๊ว
ไหนป๊าป๊าดมหน่อยสิหอมไหม อือหือสดชื่นจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวจูจูมานะ เจเจไปหาจูจูนะ
อืม
เจไปหาจูจูที่โรงพยาบาลนะคะ
โอ้รักน้องเหลือเกินคนนี้รักน้องมากเหลือเกิน
มามีไม่อยู่ตั้งหลายวันมามีคิดถึงแน่เลยเจเจอยู่กับคุณตาคุณยายป้าเอื้อยพี่ปาพี่แดงพี่เพชรนะลุงโจ้นะ
เออรักน้องมากเหลือเกิน
นะจูจู
ตอนเจเจอยู่ใน
ให้แม่เขาคลอดง่ายๆนะ
จอนเจเจอยู่ในท้องคุณยายก็หอมแบบนี้แหละโอ้ยโอ้ยโอ๊ยทำไงนะคะรูปแบบละมุนนะอ๋อ
เกาอันนั้นเกา
ละมุน
ขอให้หมามีแข็งแรงคลอดปลอดภัยเป็นเด็กดีของพ่อแม่ตลอดไปนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาก็ขอให้แม่พระอวยพร หลานรักของพ่อ ตื่นตัน
โอ้โหตื้นตันตื้นตัน ตื้นตันคุณตาตื้นตันร้องไห้เหรอ
เนี่ยดูตาน้ำตาไหลเลย
อ้าว หลานสาวไงอ้าว
คุณตาดีใจไหมครับ
ดีใจมากดีใจที่สุด
อ่าหลานคนที่สอง
ดีใจที่สุด
พี่เจไปกอดคุณกอดปอบปอบคุณตาหน่อยคุณตาร้องไห้ไป
มาแล้วนะ เร็ว
ยอมด้วยยอมด้วย
ไม่เป็นไรครั
กอดด้วยกอดคุณตาด้วยกอด
บ โอ้ คุณตาซึ้งคุณตาตื้นตันลูกเนี่ยนะโอ้โหโอ้โห
โอ้แรงด้วย
ใช่เขาแรงเยอะเขาแรงเยอะโอ้โห ล่วงเข้าไปเลยเหรอคะเก่งมากเลยดูคนเนี้ย พ่อเดจาวูมากเดจาวู
โอ้ยแม่ไม่ต้องสะพายเดี๋ยวเขาสะพายให้
เอ้า
โอ้ ท้องก็แก่จะแย่แล้ว
โอ้อันนี้ลายใหม่นะคะ
กระเป๋าลายจุด
ของซีปูนะคะอ๋อนี่คือที่เราจะต้องเตรียมไปห้ามลืมเด็ดขาดนะคะของไคโอวีว่าไทยแลนด์นะคะอันนี้ถุงเก็บสายสะดือจิ๋วนะคะจริงๆเราเก็บมาตั้งแต่น้องพีเจแล้วไคโอวีว่าค่ะ เรามั่นใจฝากไว้ที่ไคโอวีว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคุณพ่อคุณตา เข่าเสื่อมอ่ะเข่าเข่าแบบมีปัญหา ก็สามารถปรึกษาได้นะว่าสามารถใช้ได้
เก็บไว้แล้วของพี่เจด้วยแล้วก็ไครโอวิว่าก็น่ารักมากเลย
ใช่ เก็บไว้ให้ลูกด้วย แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าดูแลคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ด้วย
อ่าฮะรวมถึงดูแลป๊าป๊ากับมามีได้ด้วย
ได้ด้วยได้หมดเลยนะคะ
อ่าฮะ
เออนะวิทยาการเดี๋ยวนี้มันแบบทันสมัยก้าวไกลเราก็เก็บไว้เหมือนแบบประกันประกันความเสี่ยงคุณพ่อ
อืม
ใจตอนนี้เราของเราเราเก่งขึ้นเนาะเราแพ็คของไปโรงพยาบาลได้เก่งขึ้นนะ
เพราะว่าคราวที่แล้วคือนอกจากเสื้อผ้าของตัวเองแล้วเราก็ไม่มีความรู้อะไรเลยว่าอ๋อโอเคคุณแม่จะต้องมีที่ปั๊มนมมีที่นึ่งขวดนม
ใช่ ทุกอย่างเอาไปแบบเอาไปใหม่อะท้องที่แล้วแม่อยู่โรงพยาบาลสิบวันเพราะแม่เรียนอาบน้ำจนคล่องใช่ไหมกับพ่อรอบนี้แม่จะอยู่แค่ห้าวัน
ท้องนี้ถ้าเกิดว่าแม่คล่องแล้วป๊าก็จะกลับมาหาลูกที่บ้านแล้วก็ตอนเย็นก็จะกลับไปหา
เอา
มามีอย่างเงี้ยดีไหม
เอา
ฮะอ้าวก็คิดถึงเจเจไง
ได้ได้ได้
ไม่ได้หรอ
ได้ดีดูดูก่อนดูจูๆก่อนว่ายังไงอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะที่พี่เจเรียกอะเจอะไร
อืม
เจพู
อุ้ย
เจพู
อุ้ยชัดด้วย
คิดถึงกันไหมเนี่ยฮะอยู่บ้านมันเด็กดีนะอย่าดื้อนะรู้เปล่า
รู้ครับบอกเลยกอดแอกอดกอดแล้วกอดแล้วกอดกอดแล้วกอดแล้วกอดแล้ว
ก่อนไหม อ้าวมามา มามา มาโอ้โหรักที่สุดเลยครับอือหือหอม
เดี๋ยวป้าเขาทนไม่ไหวเขาก็กลับมาหาหนูเองแหละ
อือหือ อือหืออือหือ
อ่ะหอมป้าป้าบ้างโอ้โห
อืมฟอดใหญ่ๆ
โอ้โหอ่ะกอดด้วยกอดด้วยกอดก่อนป้าป้าแล้วบอกรักด้วยครับ
อือหื อ โอ้โหขอบคุณ
ข้างหนึ่งค่ะอืม
อือหือ
หัวแก้วหัวแหวนคนนี้หัวแก้วหัวแหวนเอาของเล่นมาไว้ให้ลูกก่อน
อะไรอ่ะ
แล้วก็อันนี้โปรมัมนูทริพลัส สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะคะคลอดเสร็จแม่ต้องกินเลย
อ๋อเหรอ
ใช่เรียกน้ำนมเรียกน้ำนมนะคะแต่ว่าคิดว่าท้องเนี้ย
นมต้องเยอะ
ต้องเยอะและนี่ตัวช่วยของแม่ค่ะ
สามต้อง มีนมกินเยอะๆเนาะ
ใช่เอาให้จำมั่มเป็นละ
มาแล้วว้าวสีชมพูมาเลยอ่ะจากไหนนะครับแม่
บอลลูนป๊อป
บอลลูนป๊อป
ใช
นี่ก็คือมาจัดให้ก่อนวันคลอดเลยอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่าหลังจากคลิปนี้ออกไปก็ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าชื่อภาษาอังกฤษเขียนยากมากทุกคน
่ อันนี้เป็นตัวทดลองเซรั่มตัวใหม่ของแม่เอง
เช้าหน้าสดสุดๆเลยนะคุณแม่
จริงเหรอในกล้องเป็นไงบ้างพ่อสุด
ห้องนี้สวยเนาะ
สุดจริงพ่อพูดไปเรื่อย
เด็กมัธยมเลยอะตรงเนี้ย
พูดไปเรื่อยอันนี้ก็ผมสั้นไงอันนี้เป็น Derma Skin Barrier Soothing Cream นะคะ ทั่วหน้าอันนี้ดีมากทุกคนแบบ คุณยายใช้อะคุณยายใช้แล้วคุณยายบอกว่า หน้านุ่มอิ่มฟูมากคุณยายบอกมีแอลกอฮอล์ฟรีนะคะไม่ใส่สีไม่ใส่พาราเบนนะคะไม่ใส่น้ำหอมนะคะไม่ใส่ mineral oil แล้วก็ไม่ใส่ซิลิโคนส่วนอันนี้ก็คือตัวเจ้าประจำเจ้าเก่าที่จะต้องทาใต้ตาค่ะ
โอเค
โอเค อันนี้แนะนำเลยนะ อันนี้แบบสำหรับผิวบอบบางแม้แต่คนท้องอย่างจุ๋ยเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่แบบกลัวเรื่องอาการแพ้ผดผื่นหรือมี skin barrier ที่ไม่แข็งแรง การที่ skin barrier ไม่แข็งแรงดูจากตรงไหน หน้าแห้งเป็นขุยนะคะ หน้าแดงง่ายใช้อะไรก็แพ้ อันนี้เรียกว่า skin barrier ของเราไม่แข็งแรงนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นคนที่แพ้ง่ายด้วย ก็อยากให้ลองเปิดใจดูตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะคิดค้นนะคะ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากแอปพลิเคชัน Skin X นะคะ ก็จะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังจากโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ที่ตอนนี้จะอยู่อยู่นะคะ แล้วก็ยังมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศด้วยนะคะ อันนี้นะคะ กึ่ง
ตอนแรกก็ว่าจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ตื่นเต้น ตื่นเต้นอีกเช่นเคยครับ สองปีที่แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตอนคลอด พี เจ นะครับ จะออกมาเป็นยังไง นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ที่จะมีลูกสาวครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่เคยมีพี่น้องที่เป็นผู้หญิงเลยนะครับ ที่บ้านมีแต่ผู้ชาย มีคุณแม่เป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ และนี่ก็จะเป็นฟิลมีลูกสาว <laughs> ทำตัวไม่ถูก เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่คลอดอย่างปลอดภัย ลูกออกมาแข็งแรง ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
แล้วพี่จะรู้สึกสบายดี เมื่อไหร่ที่พี่รู้สึกสบายดีคนข้างในก็บ่นแน่นอน
ครับคุณแม่
ไม่มีน่าตื่นเต้น
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
ดูเหมือนใครแบบมาจับท้องอยู่ ไม่เจ็บค่ะ
เสียงแจ๋วเสียงเสียงแจ๋วอีกที่หนึ่ง
แกอ้วนอ่ะ
ค่ะ ครับ
จมูกโด่งดีวะจมูกโด่งดี
โอ้โหผมดำ ดำทีเดียว
จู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 ของตาเหรอครับ
คนแรกเลยนะคุณตาคุณยายให้คนแรกเลยนะ
นี่นี่ดูคุณตาน้ำตาแดงแดงน้ำตาแดงแดงนั่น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 
ทำไมอ่ะ
ตาแดงแดง
ทำไมหลานสาวตื้นตันนะ
ตื้นตันใหญ่แล้วนั่นจมูกแดงอีกต่างหาก
ถามความรู้สึกหน่อยครับคุณยายเป็นไงบ้างหลานสาว
ดีใจสุดๆที่หนูมาเกิดนะคะ น้ำตาร้องไห้ ที่มีหลานสาวอีกคน
รักมากที่สุดเลย
เสียงสาว
อยู่รอปู่ที่ห้องเลยนี่ ปู่มาหาหลานแล้ว เอาจริงอ่ะถ้าเกิดว่าเทียบกับเมื่อย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วนะความรู้สึกคล้ายๆกันเลยนะแบบว่าโอ้โหผมดก มีจมูกมีแบบคิ้วพางแบบทรงดีมากอ่ะเอาจริงเหมือนรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นพีเจเลยอ่ะ
จริงๆแล้วก็คือคลิปที่ถ่ายก็เอาฟุตพีเจมาใช้ก็ได้นะ
รูปเดิมเลยครับงานนี้ก็จะรู้ตาแดงๆกำๆเยิ้มๆ
แต่ตรงนี้ก็ชิลขึ้นแม่คุณแม่ชิลขึ้นหน่อย
อ่า
รู้แล้วว่าต้อง
ต้องทำยังไงต่อใช่ไหมก็สบายขึ้น โอ้ยยิ้มให้ปู่ ตายแล้ว น่ารักจังเว้ย
ไหนการ์ดเป็นยังไงนะคะ
เขียนเองทำเอง
อ๋อ
ปีใหม่ทำ
ปีใหม่ทำการให้น้อง
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะทำให้น้าพุทธน้าจุ๋ยตอนเกิด
ว้า
ทำเองตลอด
ตอนนี้คือดูในกล้องคือพี่ปีใหม่จะสูงกว่ามามีแล้วนะ ปีหน้า เขาว่าสูงกว่ามามีแน่ๆ
พอเจพูค่ะ
ทำไมมัน
ฟอร์มปีใหม่แอน
นี่มันซูมหรือมันอะไรเนี่ยไหม
เบบี congratulations เจเพ
เย้
ปีเขาตั้งใจแบบเขียนนะเพราะกลัวเขียนผิดชื่อยาว
จูจูอยู่ไหน จูจูอยู่ในห้องหรือเปล่าก๊อกก๊อกก๊อกจิ
จูไงจูจูนะ
หาจูจู แล้วน้องจะอุ้มจูจูไหมวันนี้
อุ้มแข็งแรงมีกล้ามเยอะ
อ๋อแข็งแรงมีกล้ามเยอะจูจูเปล่า
นู่นน้องอยู่นู่นน้อง
ใช่ไหม
ชื่อ
สวัสดีด้วยสวัสดีพี่เอ๋ สวัสดีครับพี่เอ๋ก็เป็นแม่นมน้องนะครับตอนเด็กๆอ่ะ เอาจูจู ลูกหัวลูกหัว ปึ๊บ
หอมไหม
หอมหัวน้องเหรอ
หอมตรงนี้ไหมหอมตรงนี้ไหม
หอมไหม
หอมไหม
รักน้องยังไงรักน้องยังไง
ไม่กล้าแล้วดูกอดอกตลอด
รักน้องยังไง
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอันแนบกันแนบ
ตอนเรากลับบ้านครับมามี
กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวพาไปไหว้พระ
ต้องไหว้พระเข้าบ้าน โอเค หลังจากนี้นะครับ โอ้โห คนนี้อะไรเนี่ย คนนี้อะไรครับเนี่ย เย่เย่หน่อยเร็วพีเจน้องกลับบ้านแล้ว เย่ดีใจหน่อย เย่เย่ดีใจดีใจอ่ะพูด
รับกลับบ้านครับ
พูดเสียงดังๆดิ เสียงดังๆอื้อหืออ่ะหอมหัวน้องหน่อยหอมหัว โอ้โหละมุนจังเลย โอ้โหหอมไหมหัวน้องหอมไหม
ให้จูจู
โอ้ให้จูจู
แบ่ง
อ๋อแบ่งปัน โอ้โห โอ้โหอ่ะผ่านไปสองปีนะครับ ตอนนี้เราก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือน้องเจเพิร์ลนั่นเองนะคะต้อนรับกลับบ้านนะคะลูกต้อนรับจูจูกลับบ้านแล้วครับ
ดูดูไปมา
อืมโอเค ฝากติดตามครอบครัว พี เจ and เจ พี The Family ด้วยแล้วกันนะครับ
พี่อยู่ไหนพี่
หอมหลายครั้งมากเลยนะเนี่ย
เออละมุนมาก ฝาก พี เจ แล้วก็ เจ พี Family ด้วยนะครับ เย้